สวัสดีครับ ผมบ่าวไทเลยเมืองอุดร มื้อนี้สิมา คั่วเม็ดมะขามครับ ในมะขาม ในมะขาม มะขามส้มครับ แจ่วเมื่อวานนี้ครับ แจ่วก็เลยว่าสิมาคั่ว คั่วไว้กินเล่นครับ เป็นอาหารว่าง คิดย้อนสมัยเป็นเด็กน้อยเป็นวัยรุ่นอยู่บ้านครับ แต่ก่อน ไปเที่ยวไปจีบสาว จีบสาวสมัยก่อน สมัยเป็นวัยรุ่น คั่วเม็ดมะขาม ผู้สาวคั่วเม็ดมะขามมาให้กินครับ บ่กล้าเคี้ยวแรง ผู้สาวก็บ่กล้าเคี้ยวแรง พอเคี้ยวแรงดังโป๊ะก็เหลียวเบิ่งหน้ากันครับ สมัยก่อนพูดถึงเรื่องสมัยก่อนสมัย ที่เป็นวัยรุ่นครับ แล้วมื้อนี้ก็สิมาคั่วเม็ดมะขาม ลองกินลองเบิ่งครับ ตอนแรกก็เอากระทะแล้วก็เปิดแก๊สครับ เปิดแก๊สปิดเปิดแก๊สแล้วครับ เปิดแก๊สแล้วก็ นี่ครับ แล้วก็เม็ดมะขามใส่ครับ เม็ดมะขามใส่บ่ใส่หลายหรอกครับ เดี๋ยวกินบ่หมด ใส่พอกิน ใส่นิดหน่อยพอ เด็กน้อยสมัยใหม่บ่เคยกินครับ คั่วครับ คั่วไปเรื่อยเรื่อย เคี่ยว คั่ว คั่วครับ สมัยก่อนก็ หน้าหนาวครับ มาคั่วกินกับไปหมกในกองไฟครับ หน้าหนาวสมัยก่อน สมัย อยู่บ้าน วัยรุ่นอยู่บ้าน นั่งกองไฟหน้าหนาวหมกเผือกหมกมัน หมกในบักขามครับ อากาศกำลังสุกช่วงนั้นพอดี ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคน เฮ็ดกินแล้วล่ะครับ มันก็ พอ มันแข็งเนาะในบักขาม พอใช้ได้แล้วครับ ปิดแก๊สครับ ปิดแก๊ส เสร็จแล้วก็เทใส่จานครับ เทใส่จาน โอ้ หล่น เสร็จแล้วมาชิมลองเบิ่งครับว่า มันสิเป็นแบบใดครับ มะขาม มันแข็งๆหน่อยครับ ครับ แกะเปลือกแล้วก็ ใหม่ๆหน่อยหนึ่งครับ ลองชิมเบิ่งครับ มันมันเนาะมันมันแข็งๆหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ